คำเตือนอยากจะอัดคลิปแต่ห้ามถ้อยคำหยาบคาย หากจะรู้สึกความปกปะลึง และคนที่จุดๆๆใหญ่มาก Super Enjoy ชัยโย ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มากับผมจอนงเกมเมอร์ทีวีก็มาประจำวันนี้ก็มาในเข้าสู่รายการเปิดตำนานเกมเก่าหลังจากห่างหายไปประมาณสักแค่สัปดาห์บางวันก็อาจจะห่างหายก็ปิดภารกิจก็ต้องขออภัยอีกด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ ทำคลิปก็มาประจำวันอังคารนะครับ ก็สับคลิปนี้ก็จะป้องควันหลงกับ Super Contra เกมดังในค่ายแห่งยุค แฟมิคอมหรือว่าเครื่องเกมนะครับหากว่าจะ ย้อนปัดไปพูดถึงก็ตั้งแต่ ทำคลิปนะครับตั้งแต่อัดคลิปไปเมื่อวันนั้นแต่ไม่ได้ที่ cast เกมนะครับแปลว่าจะเข้าสู่รายการนี้ก็ต้องขอมาเทปบันทึกภาพกับเกมดัง Super Contra เป็นฝีมือของผมแน่ๆแบบเล่นแบบที่อาจจะไม่ไป จะใช้สามสิบปัว ใช่หรือไม่ใช่นะครับก็จะมาสดับรับชมได้เลยนะครับ นะครับก็มาดูเทปย้อนรอยกับเกม Super Contra นะหรือว่า Super C เกมนี้นะครับก็ใช้สามสิบปัวมาดู ด่านแรกนะครับก็มันจะรู้สึกว่ามันเรียกว่าเป็น cast เกมแบบย้อนหลังก็แล้วกันนะครับย้อนมาดู ด่านที่หนึ่งนะครับด่านแรกนะครับแต่สับคลิปนี้ก็จะลง YouTube ทั้งสองเทปเรียกว่าสองม้วนนะมันไม่ใช่กับแผ่นเทปคาสเซ็ตขนาดย่อมๆนะมาดู <coughs> มาดูเกม Contra สองกันต่อมาดู อันนี้คือเอฟเฟกต์ฟ้าแลบยิ่งเล่นยิ่งอลังการจะมาบังเกิด <laughs> อลังการจะมาบังเกิดทีไรก็เก็บ เก็บฐานนกก็มันชอบนะมันเก็บฐานนกไงก็ชอบนะถ้าภายหลังก็จบสี่ด่านแรกก็อย่าลืมมาฝากคอมเมนต์ให้ผมด้วยเพราะมันเกมอะไรเล่นนะมันกากทำไมยังไม่ไปสักตัว <laughs> เรียกว่ามันไม่ไม่ยังไงไม่ไปสักตัวหนึ่งก็เมื่อกี้ก็เก็บฐานนกไปอีกรอบหนึ่งนะก็ โอ้โห ก็ต้องค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆรีบนะบอกแล้วก็มันไม่ต้องไม่ต้องรีบอ่ะ <laughs> นะไม่ต้องรีบนะแล้วก็แปะโอ้โห แอบมาคว้าเอ็มได้ยังไงเนี่ยไปด่านแรกก็คลิปนี้เป็นใครก็บอกว่าขอบอกไว้ก่อนว่าเสียเวลาทั้งเกม <laughs> เสียเวลาทั้งปืนเอ็มเมื่อก่อนก็จะเล่นอะไรปืนถั่วถ้าจะไม่ผิดหรอกจะเจอสองตัวละครหลักๆก็คือบิวกับแลนซ์เมื่อกี้ก็จุดที่ค่อยๆไปก็ไม่ต้องรีบนะผมก็กำลังศึกษาอยู่ก็ไม่ <laughs> ยังไม่เกี่ยววันคนละเรื่องนะโมไปพูดอีกแล้วก็มาดูปราบบอสตัวที่หนึ่งนะตัวแรกนะตัวนี้ก็ ยิงทีเดียวก็กำจัดสี่ป้อมปืนพระถ้าจะพระถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็เราก็ยิงกำจัดจุดสำคัญเนี่ยแหละจุด ตรงนี้โอ้โห ยิ่งด่านทีไรก็จะ ผ่านด่านกันทุกทีนะ <laughs> ผ่านด่านทุกทีเกมนี้ค่อนข้างอาจจะความมันความอลังการก็จะมาบังเกิดขึ้นด่านที่หนึ่งก็ ผ่านไปถึงแม้ว่าแอบแอบมาใช้ปืนเอ็มนะ สามสิบ ปัวเท่าเดิม มาดูด่านสองกันบ้างนะครับ ก็ที่ใช้อยู่ก็คือปืน M นะ เราก็อยากจะเอาปืน M ควบควบคู่กับเกม Contra ว่าไม่ไม่เว้นคือปืน S กับปืน R ถ้าปืน L อ่ะไม่เอาอ่ะไม่ชอบแบบไม่อยากจะรับประกันบอกว่าปืน L อ่ะไร้สาระ <laughs> ไร้สาระคือปืน L แปรยกเว้นคือปืน S นะครับแปลพูดตรงๆคือปืนกระจายปืนกระจายโอ้โหอันนี้ด่านสองเรียกทีเดียวมันเกือบจะไปเรียกก็เรียกว่าเรียกทีเดียวก็อาจจะลังเลนะครับลังเลกันทุกเกมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาดู ยิงแต่มันต้องรีบถอยนะมันยันเจอไอ้พวกเสื้อแดงนปชเอ้ยไม่เกี่ยว <laughs> คนละเรื่องเขาบังคับบังขออภัยมันเรียกว่าเป็นคนละเรื่องกันนะครับแล้วก็มาดูเจอไอ้พวกคนแบกกุ้งเอ้ยไม่เกี่ยวกันเรียกว่าเป็นพลฐานเขียวก็เป็นได้ก็ขออภัยป้องพูดเรียกว่าเข้าใจผิดไปก่อนนะครับแล้วก็ยิงกำจัดป้อมปืน ยิงป้อมปืนทีไรมันยิ่งเล่นอาจจะไปบางคนว่าจะบางคนว่าอยากเล่นวันเดียวก็จะไม่ไปอะไรอย่างนั้นอ่ะก็เก็บฐานนกเยี่ยม <laughs> ด่านนี้ก็เยี่ยมมากนะแถมยังมีฉาก top view จำนวนสองด่านถ้าเดาไม่ผิดนะครับ เดาไม่ผิดไปทุกเกมนะหรือว่าจะฝากคอมเมนต์ไปที่คุณศรีวัฒน์หรือว่าคุณกันเอ็กก็ได้เลยนะครับใครก็ได้มาขอคอมเมนต์ในช่วงท้ายคลิปตั้งแต่สี่ด่านแรกแล้วก็สี่ด่านหลังก็เป็นหน้า A กับหน้า B มันเรียกว่าเป็นหนังคนละม้วน แล้วก็เรามาดูปรับบอสตัวที่สองผมจะยิงด้านบนแปะ มีทีเด็ดนะมีทีเด็ดก็ใช้กดเทอร์โบต้องขออภัยด้วยเพราะต้องใช้กดกดเทอร์โบขี้โกง <laughs> เรียกว่าขออภัยกันคนละเรื่องก็ก็แล้วกันนะด่านสองก็ ผ่านไปนะมาดูด่านสามก็มาดู cast เกมย้อนหลังมากับ Super Contra ซึ่งทำคลิปและโหลดอัพโหลดในลง YouTube ไปเมื่อต้นเดือนนี้เมื่อต้นเดือนมกราคมก็สดๆร้อนๆในเกมนี้ก็เจอฉากด่านป่าด่านสามแปลว่าพี่เฟิร์นบอกบอกว่าด่านป่าอย่างนั้นถ้าจะไม่ผิดเรียกผมอีก <laughs> เรียกว่าใครก็เรียกว่าด่านป่าแปลว่าตั้งแต่เริ่มเกมสังเกตให้ดีๆว่ามันเจอ ป้อมปืนจะมาด้านไหน ใครก็บอกว่าอยู่ข้างล่าง <laughs> อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับอยู่ข้างล่างแล้วก็ มีไหมปืน M เราไม่เอานะมันไม่ชอบยิงแคปซูลนะไม่ชอบยิงแคปซูลในเกมอะนะครับแล้วก็โอ้โห ใช้กดเทอร์โบแล้วก็ใช้กดธรรมดาธรรมดาก็เรียกว่าเป็นกดสับเปลี่ยนปุ่มกดใดๆก็ตามนะนี่คือจุดที่กระโดดสูงและไม่สูงก็จะมีข้อดีกับข้อเสียนี่คือข้อเสียก็คือ อยู่ในน้ำก็กระโดดสูงสูงไม่ได้นะครับถ้ากระโดดสูงได้ถ้าไม่เกิดโดนปลายชิบหายได้เลยนะครับ แล้วก็ยิงแปะ ยิงกำจัดคนฐานม่วงเดียวแล้วก็ยิงกำจัดทีไรก็มัน ยิงข้างๆอาจจะเดาไม่ผิดยิงแล้วก็แอบมายิง <coughs> ยิงข้างหลังก็เรียกว่าเป็นปลายแบบ หักหลังนะมันเรียกก็เรียกว่าอ่ะปลายหักหลังก็หักหลังแบบที่แบบคาดไม่ถึงในเกมนี้นะครับซึ่งสับในคลิปนี้ก็มาดู มาดูปราบบอสแมงอะไรอะแมง <laughs> แมงมุมต้องขอขออภัยมันพูดอาจจะไม่คล่องแคล่วนะมันเรื่องมันเรียกว่าอะไรอะ บอสแมงมุมปรากฏว่าผ่านด่านแบบอาจจะไม่มีการไปเกิดขึ้นนะถ้ามีการไปเกิดขึ้นก็ ยกเลิก <laughs> คนละเรื่องนะมาดูเก็บบาเรียไอ้ยะบาเรียเก็บไปแล้ว เก็บไปแล้วก็เก็บบาเรียก็จะชนศัตรูไม่กลัวกระสุนแต่ ป้องหยุดไปแค่ นิดเดียวหยุดนิดเดียวกลัวศัตรูมันผมเล่นทีเดียวมันจะตายมันจะตายแค่ไหนมันใช้ปืน S ก็ขี้อะไรอะปืน S ขี้โกงนะปืน S ก็ขี้โกงนั่นนะทางนั้นนะมาดูปราบบอสปัวที่สามเป็นลักษณะไอ้บอสปูบางคนก็เรียกว่าเป็นบอสปูเซฟ <laughs> บอสปูเซฟแล้วก็ป้องระวังก็คือไอ้ลูกไอ้ไอ้ลูกปืนอ่ะมันเจอศัตรูทีไรก็ ยิงทีเดียวก็ตายหายเลย <laughs> ยังเรียกว่าตายแบบจบหรือไม่นะครับ ก็ผ่านด่านที่สามก็ค่อนข้างแบบชำนาญแบบคาดไม่ถึง มาดูด่านสี่กันบ้างนะครับเล่นแบบอาจจะ โอ้โหมีดึงฉากเกิดขึ้นบางคนว่ามีนะไปด้านด่านสามด่านเดียวแทบอาจจะไม่มีดึงฉากในเกมไงก็เกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ แปลว่าด่านสี่ด่านนี้ก็จะมีด่านห้าหก เจ็ดและแปดซึ่งจะมีแบบดึงฉากในเกมในในตำนานนั่นนั่นเองถ้าเล่นสองคนท่านถ้าเปิดมันไม่รอบางคนถ้าใครพูดปองๆว่าเอ้ยเองทำไมไม่รอมากากชิบหายอีกแกอะไรอย่างนั้นนะครับก็พูดประมาณนั้นแล้วก็ยิงกำจัดศัตรูอันแดงๆโอ้โหอันแดงๆแล้วแล้วก็โอ้ย ป้อง ย้ายมายิงข้างหน้ามาแทนแล้วก็ยิงโอ้ my god ระวังกับดัก <laughs> ระวังกับดักเลย <laughs> เล่นทีเดียวโคตรง่ายหรือเปล่าถ้าง่ายเนี่ยจะเล่นอาจจะยากทีเดียวแบบว่าทำได้แต่แบบเป็นตัวละครนะในเกมนี้โอ้ยเอ้ยระวังพวกสัตว์ปูมันจะมีปีก <laughs> สัตว์ปูมีปีกอ้าว แล้วแอบมายิงป้อมปืนทำไม <laughs> ยิงกับป้อมปืนว่าไงป้อมปืนนะเดาไม่ผิดนะนะครับก็อ้าวยิงไปสองนัดเสร็จแล้วก็ค่อยๆค่อยๆแล้วก็ไม่ป้องรีบนะไม่ไม่ป้องรีบทีเดียว <laughs> ไม่ป้องรีบเลยนะครับก็ มาดูเกมนี้แล้วก็โอ้ ระวังกับดักระวังกับดัก <laughs> กับดักขออภัยมันเมื่อกี้มันพูดมันไม่คล่องแคล่วไปเล็กน้อยนะมาดูเก็บ R พอดีมันเก็บ R มันเรียกว่าอะไรเนี่ยนะมัน R มันคือ reset <laughs> R reset มันไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะมัน ใช้อะไร ปืน R เรียกความเร็วของไอ้ตัวลูกกระสุนปืนเนี่ยมันค่อนข้างจะเร็วเร็วอ้าว <laughs> ใครก็จะไม่ผิดคือไอ้ปัวแถมเนี่ยว่าปัวเพิ่มว่าไดอัพอย่างนั้นน่ะ ถ้าจะเล่นสองคนเรียกว่าเป็นไดอัพยากขึ้นยากขึ้นบางคนว่าจะเล่นสามปัวสองคนบางคนโอ้ยโอ้โหเล่นทำไมป้องหมดปัวทุกทีอากากอย่างนั้นน่ะ อย่างนั้นน่ะก็พูดประมาณนั้นหรือว่าอาจจะ หมดปัวเรียกว่าหมดปัวเมื่อกี้มันยิง ป้อมปืนอ่ะยิงป้อมปืน เรียกว่ายิงป้อมปืนแต่เดี๋ยวก็ปามก็ยิง อือหือไอ้ก็ยิงเนี่ยนั่นนะครับ ยิงทีเดียวแปะมัน โอ้โหกำจัดป้อมปืนมันไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ เรียกว่าไม่ยากเย็นทุกทุกทุกเกมเลยทีเดียว ป้องเก็บ S หรือเปล่าไม่เอานับสองอันนะไม่เอา อีกนั้นเมื่อกี้คือด้านขวาคือ S ด้านซ้ายคือ L เลเซอร์ไม่ต้องเอา <laughs> เลเซอร์ไม่ต้องเอาก็ดีนะ เพราะว่าเกมนี้มันเรียกว่ายิงทีเดียวก็มัน ปลายก็มันไม่ไม่ไม่ปลายเรียกเรียกเรียกว่าเล่นอ่ะปลายยากทีเดียวแต่ว่าเริ่มต้นด่านสี่ก็ไม่ทันไม่เคยทันสังเกตก็คือ ฟองสบู่นะครับ แล้วก็อย่าลืมทิ้งท้ายก็ในช่วงสี่ด่านแรกก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ให้ผมทีว่ามันคือเกมอะไรยิ่งเล่นยิ่งกากทุกทีทำไมยังไม่ไปอย่างนั้นนะก็มันประมาณนั้นนะก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ในช่วงท้ายคลิปเป็นหน้า A นะมันเรียกว่าได้หน้า A อะไรก็ตามมันเรียกว่าหนังคนละม้วนมาดูปราบบอสปัวที่สี่นะปราบบอสปัวที่สี่นะปัวนี้ก็ยิงกำจัดบอสเก้าแท่งโอ้โหกำจัดบอสเข้าเก้าอะไรอะเก้าแท่งเก้ากระบอกแล้วก็ยิงโอ้มีเสียงแล้วก็ผ่านด่านแปะโอ้ยโอ้โหชิบหายกระเบิดไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ปองเลยทีเนี้ย <laughs> ไม่ปองเลยทีเดียวอะคราวนี้มันเจอเจอด่านห้าด่านนี้ก็เป็นป้นนะครับก็มาดูครึ่งทางซับใน